พาเพื่อนๆไปชมการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Benz E300 BlueTEC Hybrid W212 กันนะครับ รถรุ่นนี้เข้ามามีปัญหาอะไรครับผม
ครับผม ลูกค้าแจ้งมาว่ามีไฟเตือนครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BLU-VOLTZ Society Channel ดีๆ ที่จะพูดคุยกันในเรื่องของรถ EV กันครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ BLU-VOLTZ เรายินดีนำเสนอมากเลยที่จะพาเพื่อนๆไปชมการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Benz E300 BlueTEC Hybrid W212 กันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ BLU-VOLTZ เราก็เริ่มให้บริการกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสพาเพื่อนๆไปชมการติดตั้ง วันนี้บรรยากาศการติดตั้งจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆขณะนี้นะครับเราก็อยู่กับอาจารย์เบรกนะครับช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านเทคนิคเนาะในการดูแลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของเราที่ BLU-VOLTZ นะครับอาจารย์ครับวันนี้รถรุ่นนี้เข้ามามีปัญหาอะไรครับผม
ครับผม แบตเตอรี่ไฮบริดมีปัญหาครับผมตอนนี้ฮะ
แบตเตอรี่ไฮบริดมีปัญหา
ลูกค้าแจ้งมาว่ามีไฟเตือนครับลักษณะของรถเบนซ์เนี่ยเวลาแบตเตอรี่ไฮบริดเตือนครับลักษณะสีเป็นสีแดงๆจะเป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นมาครับผมนั่นคือว่าแบตเสื่อมครับ
อ๋อแบตเสื่อมใช่ไหม
แล้วรถรุ่นนี้ก็10 กว่าปีแล้วครับก็ถึงเวลาของเขาแล้ว
อ๋อโอเคหลังจากที่เราตรวจเช็คบนเครื่องตรวจเช็คของเราเนี่ยอาจารย์พบอะไรบ้างที่พบว่าแบตเสื่อม
นะครับผมฮะ ครับ ที่ตอนนี้ก็มีอาการของแบตเสื่อมนะครับผมแล้วก็มีตัว 12 โวลต์ด้วยแบตตัวเล็กครับ 12 โวลต์นะฮะ
แบต 12 โวลต์เหรอ
ใช่ครับผมตอนนี้เขาจะลิงก์เข้าหากันนะครับผมเพราะทำให้แบตเสื่อมได้ครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนกันต้องเช็คตัว
อ๋อ
12 โวลต์ด้วย
ครับแล้วแบต12
ครับ
โวลต์สำหรับรถรุ่นนี้อยู่ตรงไหนครับ
ฮะ อยู่ด้านหลังครับผมที่ฝากระโปรงหลังครับผมใช่ครับ
อยู่ด้านหลัง ไหนนะขอดูหน่อยเนาะอันนี้ถอดไปแล้วใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับผมครับผมฮะกำลังจะใส่ครับผมใช่ครับผมฮะตอนนี้จะมี2ลูกนะครับผมนะฮะอย่างตัวใหญ่ตัวนี้สำหรับใช้กับเครื่องสตาร์ทนะครับผมการทำงานของเขาแต่ตัวเล็กเนี่ยเป็นตัว
เดี๋ยวเตรียมกำลังจะใส่ ครับผม
backup แบบเกี่ยวกับพวก memory ของเบาะมั่งพวกวิทยุบ้างอะไรพวกนี้หรือว่าที่ปรับพวงมาลัยครับผมจะใช้ตัวเล็กที่บังคับนะครับ
สำหรับ
ฮะ
ตัว W212 นี้
2 2 2 1 2 ใช่ครับ
ตัวแบตจะ แบต12 โวลต์จะอยู่ด้านหลังทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นเนาะ
ครับ
ตัวแบต
ไฮบริดครับฮะใช่ครับผม
ไฮบริดของเบนซ์รุ่นนี้หน้าตาเป็นยังไงล่ะ
ใช่ครับอยู่นี่ครับผม เราเปิดแก๊สกรองอากาศขึ้นมานะครับผมจะเห็นอยู่ในนี้ครับจุดของเขาฮะจะอยู่นี่ฮะ
อันนี้คือจุดติดตั้งอยู่ตรงนี้
ใช่ครับผมฮะนี่แบตของแบตเป็นของไฮบริดนะครับ ตัวนี้แบตไฮบริดของเขาครับรุ่นนี้จะเป็นลิเธียมไอออนนะครับผม
ครับ โอเคสำหรับตัวที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็น
ครับผม และ อยู่นี่ครับผม
รุ่นนี้นะฮะ
ฮะ นี่เป็นของ BLU-VOLTZ ครับผม
โอเค
ฮะนี่เป็นแบตใหม่ใช่ครับผมเป็นแบตใหม่ครับ
แบตนี้เป็นแบตใหม่เนาะเป็นแบตใหม่นำเข้านะครับผม
ครับ
ได้ครับ
สำหรับรถรุ่นนี้เขาระบายความร้อนในการหล่อเย็นนะครับใช้น้ำยาของแอร์นะครับซึ่งจะเข้ามาอยู่ในนี้ครับ นะครับผมเพราะฉะนั้นการติดตั้งของเราจะต้องมีการปล่อยน้ำยาแอร์ออกมาก่อน แล้วติดตั้งเสร็จแล้วค่อยเติมน้ำยาแอร์เข้าไปใหม่ครับผมฮะ
ระยะเวลาในการติดตั้งใช้เวลาสักนานเท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้วก็ใช้ประมาณสัก 5 วัน 7 วันนะครับประมาณนี้ครับผมเพราะว่ามันต้องไล่หลายระบบเยอะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องกับพวกคอมเพรสเซอร์แอร์ด้วยนะครับผมรถรุ่นนี้
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระบวนการทำงานเนี่ยที่อาจจะต้องจอดรถไว้นานสักนิดนึงเพราะว่าเกี่ยวข้องกับหลายระบบและ
ครับ ใช่ครับผมฮะ
หลังจากติดตั้งไปแล้วก็ต้องมีการตรวจเช็คการทำงานของระบบ
เช็คการเช็คระบบด้วยใช่ครับผม
ต่างๆใช่ไหมฮะก็เรียกว่าต้องดูแลกันเข้มข้นเนาะให้มั่นใจก่อนที่จะปล่อยรถให้คืน
ครับผมใช่ครับใช่ครับใช่ ถูกต้องถูกต้องครับผม
กลับไปทางลูกค้านะครับผม
ถูกต้องครับผมฮะ
สำหรับตอนหลังจากนี้เนาะก็เดี๋ยวไม่รบกวนอาจารย์แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็เริ่มปฏิบัติงานได้เลย
ครับ ครับผม ได้ได้ได้ครับผม
ก็เพื่อนๆก็เชิญชมกระบวนการปฏิบัติงานเปลี่ยนแบตเตอรี่ W212 ได้เลยครับผม ขณะนี้นะครับ BLU-VOLTZ ได้เพิ่มการให้บริการรถยนต์ไฮบริดในรุ่น Mercedes-Benz E300 BlueTEC Hybrid W212 และ S500 BlueTEC Hybrid W222 เพื่อนๆที่มีปัญหาไฟแจ้งเตือนหรือไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่ไฮบริดเสื่อมหรือไม่ สามารถนำรถเข้ามาตรวจเช็คการทำงานของระบบและแบตเตอรี่ไฮบริดโดยใช้เวลาประมาณ 30 นาที และสำหรับเพื่อนๆที่แบตไฮบริดเสื่อมแล้วทางเรายินดีให้คำปรึกษาครับ ท้ายนี้นะครับหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดการติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กับเรา และหากมีคำถามสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ